ช่วงเย็นนะครับนี่ก็ พี่บินพี่เอกพันธ์นะครับจะเข้าไป ในตลาดวังน้อย โมทนานะครับ
สวยไม่มากแต่สุขภาพดีพอ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ประเดิมนี่
สุดท้ายนะครับของพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ ซึ่งพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์มาด้วย
อนุโมทนาบุญนะครับแม่อนุโมทนาบุญนะครับ
วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ แล้วก็มีโอกาส
เอ้ย นี่เตรียมเงินรอลุงบินกันนะดูดิ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ บ้านปลาย ร่วมกันสร้างบ้านสุขสุดท้าย2นะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับ
อนุโมทนาบุญนะครับ
ตามกำลังศรัทธาของท่านนะครับ ตามกำลังทรัพย์กำลัง
อนุโมทนานะครับ
เชิญนะครับ
อนุโมทนาบุญนะครับแม่ อนุโมทนาบุญนะแม่นะขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้โชคดีใน ทุกสิ่งของชีวิตเลยนะครับ
เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ หรือแล้วก็น้อง
อนุโมทนาบุญนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้มีแต่ความโชคดี
นะครับเดินทางมาแล้วนะฮะร่วมกันทำบุญนะครับสร้างบ้านสุขสุดท้าย2นะครับ ร่วมทำบุญกับน้องปิ่นชลินทร์
สาธุนะครับอนุโมทนาบุญด้วยครับผม
ฝากด้วยนะครับ
อนุโมทนาบุญนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงเป็นคนที่โชคดีที่สุดในทุกๆเรื่องของชีวิตเลยนะครับ
ช่วยกันนะครับคนละ5 บาท10 บาทนะครับ ที่ร่วมกันทำบุญคนละเล็กละน้อยนะครับ
สาธุนะลูกสาธุนะ
พี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ
จ้าเอ
เดินทางมาร่วมกันทำบุญนะครับคนละเล็กมาร่วมกันทำบุญนะครับตรงนี้นะฮะ
ขอบคุณค่ะน้องปิ่นมาเองค่ะช่อง7 สีให้ดีนะคะ
อนุโมทนาบุญนะครับทุกท่าน อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผมบุญด้วยนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับผม ขอให้สุขภาพแข็งแรง
ค้างไว้เลยค่ะ10 บาท20 บาทได้เลยนะครับ
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับ พี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ เดินทางมาแล้วนะครับ
อนุโมทนาบุญนะครับขออนุโมทนาบุญครับผม เอ้ย อนุโมทนาบุญนะลูก
นะคนนี้นะครับพี่ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับ
สาธุอนุโมทนาบุญนะครับ ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ คนเก่งลูก
เป็นเด็กดีนะครับเรียนหนังสือเก่งๆนะ
ตรงไปครับ
ได้ร่วมบุญกันได้นะครับร่วมบุญกันได้ร่วมบุญกันได้
อนุโมทนาบุญนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับขออนุโมทนาบุญครับ
ได้เลย
ขออนุโมทนาบุญนะครับ ขออนุโมทนาบุญนะครับ ขออนุโมทนาบุญนะแม่ขอให้แข็งแรงครับ
เราวิ่งผ่านตลาดวังน้อยนะครับเราเลยแวะเข้ามาทักทายพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ตลาดวังน้อยนะครับ
อนุโมทนานะครับแม่ อนุโมทนาบุญนะครับ อนุโมทนานะแม่นะ
นี่ไม่เอาเป็นรูปเก็บไว้เหรออันนี้มันเป็น story นะ
อนุโมทนา
ดอกเหมือนเดิมครับเจอแฟนคลับครับแฟนคลับเก่า
นะครับ ขออนุโมทนานะ
ไปสงสัยนะครับว่าอะไรยังไงเข้าไปดู
อนุโมทนาบุญนะพี่นะอนุโมทนาบุญครับ
เดี๋ยวทางไหน
อนุโมทนาบุญนะครับ
อะไรนะเรียกอะไร
ถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลย โอเคขอโทษ นะครับนะ กับน้องปิ่นนะน้องปิ่นเต็มปากเลยนะครับ นะครับตอนนี้ความรู้เป็นพี่ชายกับน้องปิ่นนะครับ นะครับนางเอกช่องเจ็ดนะครับสองท่านนะครับดาวานอนวันน้อยบาทนะครับแล้วก็ นักไล่ใส่รับนักไล่ใส่รับนี่รอ ไม่ได้เจอกันง่ายๆนะครับสำหรับพี่บิณฑ์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับงานในวงการแสดงก็มีนะครับงาน
เตรียมสตังค์กันใหญ่เลยบอกว่าอยากถ่ายรูปด้วยจริงๆแล้วนะครับ ไม่ทำบุญก็ถ่ายได้นะครับ แต่ร่วมบุญกันนะมีโอกาสและร่วมบุญกันนะครับกับพี่บิณฑ์ นะครับ พี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์นะครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
นะครับที่กรุงเทพอุบลราชธานีกรุงเทพอุบลราชธานีขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณแม่ครับที่เพิ่มเอาลำไยมาให้เพิ่มน้ำตาลในเลือดให้เราขอบคุณนะครับ
แม่ช่วยให้เต็ม
ยังไม่รู้บุญก็ถ่ายได้นะครับไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ โอ้ยนี่ครับเจอนางเอกนะครับจำได้แล้วจำได้แล้วบางครั้งนะครับนะตอนนี้ทีวีเราต้องยอมรับนะครับคนดูในมือถือเยอะนะครับต้องบอกนะครับต้องบอกน้องครับพี่ท็อปครับพี่ท็อปครับงานหิ้วครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับคุณแม่แป๊บนึงแป๊บนึงคุณแม่แป๊บนึงครับ นี่ครับถ่ายรูปครับ นะร่วมบุญหรือว่าจะถ่ายรูปได้หมดไม่ว่ากันไม่ว่ากัน กดผิดกดผิดนะ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นั้นไม่ใช่ พระเอกเป็นมิตรนะครับพระเอกเป็นมิตร
เป็นมิตรอะไรนะ
พระเอกของเราเป็นมิตรนะครับไปถึงเปิดตะกร้าตังเลยนะครับ
อ้าว ลุงบินลุงบิน
คุณต้นครับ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 
ลุงบินครับลุงบินครับ
มาทำบุญกับนี่น้องอ๋อมเลยครับทำบุญกับพี่น่ารักเลยนะ น่ารัก ธิดาวานอน น้องปิ่นนางเอกธิดาวานอนนะครับ
วันนี้ขายได้หลายตังค์เลยนะ ขายได้เท่าไหร่ คุณขายได้เท่าไหร่ ที่
ได้เลยนะครับใครจะร่วมบุญกับพี่บินพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้เลยนะครับรอได้เลยครับ
อันนี้ว่า กันเองเลย 3 กระบอก 20 โอ้
ตลาดวังน้อยนะครับ
โห
เราจะไปทุกโต๊ะทุกมุมที่ท่านอยากทำบุญนะท่านอยู่ในห้องน้ำครับจะมีตั้งหลายผืนครับหลายผืน วังน้อยทุกท่านวันนี้พี่บิน
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะครับ
น้องอ๋อมน้องปิ่นดารานางเอกช่องเจ็ด
อนุโมทนานะครับ
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะพูดกันไปนะ
อนุโมทนานะครับอนุโมทนานะครับ ขออนุโมทนานะครับแม่
ขอบคุณพี่ตุ๊กตาเจ้าของตลาดวังน้อยนะครับพี่ตุ๊กตาตลาดวังน้อัย
ขออนุโมทนาบุญนะคร บขออนุโมทนาบุญครับ
นะครับที่อนุญาตให้เราเข้ามานะครับ อีกแล้วอะไรนะครับเป็นไง ร่วมบุญกันได้นะครับกับพี่บินพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ตอนนี้พี่บินเดินทางมากับน้องอ๋อม
อนุโมทนาบุญนะครับ
น้องอ๋อมปัญญา
อนุโมทนาบุญนะครับ
สวยวันสวยคืนนะครับ
ขออนุโมทนาครับ
เข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์เราบอกไม่ได้นะครับหาเขาได้ในโซเชียล
อนุโมทนาบุญนะครับ อนุโมทนาบุญนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเวทีอะไรก็แล้วแต่ทำกิจกรรมรวมกันได้ ถ่ายรูปได้เลยถ่ายรูปได้เลยถ่ายรูปได้เลยนะครับ อากาศดีด้วยครับถ่ายรูปนะถ่ายรูปได้เลยเช้าสวย
เอากล้องหน้าเขาจะถ่ายเองอีก
โอ้โหมาจากกรุงเทพเลยเนี่ยดูเดี๋ยวเนี่ย อุตส่าห์มาจากกรุงเทพ อุตส่าห์มาจากกรุงเทพเลยนะครับเนี่ย
มาจากกทม
เราก็นึกว่าใครนะโอ้โหอุตส่าห์ขับมาจากกรุงเทพเลย
นะครับ
นะแสดงว่าดูไลฟ์อยู่แล้วก็เห็น ดูไลฟ์แล้วก็เห็น
นี่อุตส่าห์วิ่งเอาตังค์มาทำบุญนะเนี่ย 200,000 กว่า
นี่ดูดิ ดูไลฟ์แล้วโอ้โหนะ
ใส่ถุงพี่ก่อนนะคะ
ดูไลฟ์ดูไลฟ์อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญดูดิแบบกลัวมาไม่ทันนะเนี่ยแสดงว่านะเพราะว่า แสดงว่ากลัวว่าจะมาไม่ทันนะเนี่ย
ย่านอยู่ที่นี่เหรอ
นะ
ไม่หนูก็อยู่ตรงนู้นแหละ
อ๋ออยู่ที่เก่า
คันนี้ยังหายไปไหนอ่ะ
แล้วอีลบรู้ไหมอีลบมันไม่สบาย เข้าโรงพยาบาล
แล้วหรอกแล้วดูเด็พอดูแล้วจบไลฟ์ยิ่งซิ่งใหญ่เลยอ่ะโอ้โหจบไลฟ์กันอะไรกันแบบกลัวจะไม่ทัน
ไปที่ทำยังไงดี
เกือบไม่ทันเราจะออกรถพอดี
โอ้โหนี่ต้องบอกว่ายัง มีสะพานบุญนะบุญสัมพันธ์จริงๆอนุโมทนานะครับ อนุโมทนานะ อนุโมทนานะครับนี่คือกัลยาณมิตรที่แบบว่า ตั้งใจมาดูเดี๋ยวนะโอ้โหขออนุโมทนานะครับขอให้มีแต่ความสุข ขอให้มีแต่ความสุขครับ